เดชาเนี่ยจะพาไปดู รถคันนี้เป็นอะไรรถคันนี้เป็นอะไรเราไม่ต้องบอกเลยเจ้าของรถเป็นใครไม่ต้องบอก เดี๋ยวทำเลยตามสูตรทาง สวัสดีบ่ายนี้ที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับ ที่อู่ของอาจารย์เดียคาแคร์ใช่ไหมครับ
นี่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสงขลา
หาดใหญ่ก็ไปอีก
อ๋อหาดใหญ่ก็ไปอีกที่หนึ่ง
ประมาณ30 กิโลครับ
หาดใหญ่เป็นอำเภอเนาะ
ครับผม
เราก็ได้เดินทางมาถึงที่อู่อาจารย์เดียแล้วตอนนี้ด้านหลังก็มีรถลาวาร่าคันนี้นะครับควันดำท่อน้ำรั่วท่อแวคกัมรั่วกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ก็ โครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมสัญจรนั้นเราจะเดินทางไปถ้า อู่ไหนพร้อมเราก็ยินดีที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนถ้าอู่ไหนไกลมากๆก็ต้องขออนุญาตเป็นงวดๆไปนะครับ เพราะว่า
ครับ
มันไกลกันมากแล้วมันเดินทางไปกลับมันจะ ค่อนข้างจะเหนื่อย อ้าวเราจะให้อาจารย์เดียแนะนำตัวเองก่อนนะครับนี่ก็คือ ครูฝึกสอนของชมรมรวมช่าง ด้วยใจท่านหนึ่งที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ยุคต้นๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับ ผมชื่อนายจักริดทองเพ็งครับชื่อเล่นชื่อเดียครับ ก็ เป็นคนอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ก็ อู่เปิดมาได้สักประมาณ5-6 ปีได้
น่าจะกว่านะ
แล้วก็ครับ ก็ตั้งแต่สมัยที่ว่ายุคแรกๆเลยที่อาจารย์ใหญ่ทำโครงการลดควันดำอ่ะก็คือ ในรู้สึกตอนนั้นในจังหวัดสงขลาผมทำเป็นคนแรกเลย
คนแรกถูก
คนแรกเลย ผมแล้วก็ ตอนนั้น กี่ปีได้เลยครับอาจารย์
เกือบ10 ปีแล้ว
ก็10 ปี <laughs> เออผมจำไม่ค่อยได้มันก็นานมากครับ
จำไม่ได้ ครับ
เราก็ ยุคแรกๆเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็คิด ริเริ่มกันว่าจะใช้น้ำยาตัวไหนอะไรแบบเนี้ยก็เริ่มจากเนี่ยปรึกษากับอาจารย์ใหญ่ครับบางทีก็ เอาผสมนี่ผสมโน่นผสมนี่จนเป็นสูตรสำเร็จนะครับ มาตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ครับเมื่อก่อนจะเป็นขวดอีกแบบนึงนะ
เป็นขว ดใสๆตอนนั้นเรายังไม่เข้าห้องแลบแต่ว่าทำได้ผลแล้ว
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นเราเข้าห้องแลบจะออกมาเป็นแบบนี้นะห้องแลบ ของบริษัทซันซอยก็ตอนนี้ก็เกือบ100 ล้านนะห้องแลบเขา
ครับ
เนี่ย เรามาผสมสูตรใหม่ทั้งหมด ก็เลยปรับตอนนี้เรามีโครงการแยก สารเคลือบเกียร์ CVT ออกจาก กระปุก
ครับ
เดิมละแยกออกมาเลยต่างหากให้เข้มข้นขึ้นใช้เฉพาะ
ครับ ครับ
CVT อย่างเดียว แล้วก็
ก็ปกติมีเป็นเฉพาะไอเกียร์ ATF
ไม่ใช่ คือมันผสมกันอยู่ในนั้น
อันนั้นมันเกียร์ออโต้แต่
เกียร์ออโต้ แต่ตอนนี้เราแยกเลย
ยังไม่ได้แยกสูตรโอเค
ตอนนี้เราแยกต่างหากเลยออกมาแล้วก็จะมีอีกหลายๆตัวตามมานะครับพร้อมกับ น้ำมันเกียร์ CVT ที่สูงกว่าเขาหมดตอนนี้กำลังผลิต ก็คือใช้ได้เกือบควบคุมทุกรุ่นนะครับ
ครับครับ อืม
นิสสันก็ใช้ได้ เพราะว่าเราเอาสูตรให้สูงกว่านิสสันนี่ ตรงนี้มาปรับปรุงแก้ไขใหม่
ครับ
ก็ การทำงานของ
นี่
โครงการเรานั้นเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อ่า
ในปัจจุบัน
ก็ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลยก็ผลตอบรับ ก็ดีครับไอ ก็ถือว่าเยอะครับเยอะมากก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำมาเพราะว่าผู้คนให้ความสนใจใน การ ลดควันดำ ตรงนี้ครับ ก็คือ มีลูกค้ามาถามหา เกี่ยวกับน้ำยาพวกเหรียญ พวกเหรียญพันนี้อยู่ตลอด
ครับเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นเจ้าแรกในจังหวัดสงขลาที่ทำ
เพราะว่า ก็ส่วนใช่ครับส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ลูกค้าได้ติดตามในช่อง YouTube อะไรของอาจารย์ใหญ่ด้วย แล้วก็ใน Facebook กลุ่มรวมช่างด้วยใจครับ
ครับ
ก็มาติดต่ออยู่ตลอด
อนาคต ในอนาคตนี่เราจะมี หนึ่งเครื่องเทสหัวฉีด
ครับ
ออนไลน์นะครับกำลังประกอบให้อยู่ สองสแกนเนอร์ออนไลน์เราออนไลน์ยังบริษัทแม่ได้เลย
ครับผม
ซึ่งต้นทุนกำลังสูงค่อนข้างจะสูงอยู่เดี๋ยวพยายามจะ
ครับ
เอาเป็นจำนวนให้ต่ำลงมานะครับ
แต่เครื่องเทสหัวฉีดเบนซินนี่น่าจะก่อนนะ <laughs> เพราะว่ามัน
เบนซินมีอยู่แล้ว
ไอค่าใช้จ่ายมันไม่เยอะ มันไม่สูงเกิน
ไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเรา
เริ่มถึง
ก็ให้เป็นผ่อนเป็นงวดๆไป
ครับ
จะได้มีใช้กัน
ครับ
หลังจากพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มอบหน้าที่ให้กับ ศิลปินตลก พี่เดชาชิงฉับ จะพาทัวร์นะครับเดี๋ยวอาจารย์เดียก็ต้องรบกวนพาทัวร์คันนี้เป็นอะไรคันนี้เป็นอะไร
ครับได้ครับ
เดี๋ยวเขาพูดเก่งนะเขาพูดไม่หยุดนะต้องระวังหน่อย
อ๋อ ครับครับได้ครับผม
อ้าวเดี๋ยวศิลปินเดชาเป่าชิงฉุบจะพาทัวร์อู่ของอาจารย์เดียนะครับ
ยินดีครับ ครับผม
อยู่เลยนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมชาราศีกันนะฮะเดินทางมาที่จังหวัดสงขลา
ครับ สงขลาครับ
สงขลาหรือสองขา
สงขลาสงขลา
สองอ๋อสงขลานะ
สงขลา
นึกว่าสองขาสองขาได้เดินมาเองรถไม่ต้อง
ครับครับ
แต่ว่าที่นี่คืออำเภอจะนะติดกับเขตอำเภอเมืองจังหวัด
อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
อ๋อนะฮะสงขลา
ครับผม
นะครับหาดใหญ่นี่เป็นอำเภอ
ก็ ถัดจากนี่ไป20 กิโลก็เป็นแหลมสมิลา
แหลมสมิลา
ใช่ครับมีนางเงือกครับ
โอ้โห นางเงือก
รูปปั้นนางเงือก
มีผัวยัง อ๋อ แล้วขอโทษ
สงสัยยังไม่มีครับอยู
ถามแล้วลาบละล้วง่เห็นนั่งอยู่นาน
มีนั่ง อยู่คนเดียวสงสัยยังไม่มีรอพระอภัยมณีอยู่
อยู่กันเดียวนะ เห็นว่า เห็นมีรอพระอภัยมณีอยู่กำลังเพลงอะไรดังนะสมิลา
ใช่ อะไรนั่งรอเธอที่สมิลา
อ๋อนะ
อยู่ตรงนี้ฟ้าไฟยังไม่มา
โอ้นะเพลงเขาก็เข้าใจแต่งนะจริงๆมันเป็นเรื่องย้อนยุคเหมือนกัน
ครับ
สงขลาฝั่งนาทีแต่แน่แน่แน่นะเอาว่ากันไปนะครับวันนี้แวะมาเยี่ยมเยียน กาลาดเขาเรียกกาลาดใช่ไหมอู
กาลาดกาลาดก็แปลว่าอูครับ
โอ้นะช่างอะไรเอ่ย
ช่างเดียครับ
ช่างเดียอุ้ยเดียแปลว่าที่รัก
ช่างเดียสงขลา
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
My dear แปลว่าที่รักของฉันแต่ถ้า
ใช่
deer อีกอย่างแปลว่ากวาง
ใช่ครับเดียเดียแปลว่า
ไหนเขาไหนเขาไหนเขาอยู่ไหนเขากวาง
<laughs> มันไม่ถ้ามีเขาก็เป็นบัฟฟาโล่
ไม่ใช่เขากวางนี่
อ๋อเขาก็อ๋อโอเคโอเค
แหมคุณก็โอ้โหไปทำไมเขาเนี่ยต้องมีแต่บัฟฟาโลอย่างเดียว
อืม
เขาเนี่ยมันเขาเนี่ยมันเป็นอะไรเขาเรียก
ครับ
กวางหรือว่าเลียงผา
ถ้ามีเขา
ถ้ามีข้างหน้านี่แหละ
ถ้ามีเขาก็ได้แต่ อย่าโดนสวมเขานะ <laughs> อันตรายกว่า
มีวาทศิลป์ด้วยสาวๆฟังไว้ด้วย
อ่า ครับ
เอาวันนี้ผมมาเยี่ยมเยียนแล้วก็โอ้ดูบรรยากาศอันนี้บ้านเราเลย
ใช่ครับ
ในอู่แล้วบ้านเราโอ้
ก็เป็นอู่ด้วยเป็นบ้านด้วยครับ
เป็นบ้านด้วยนะครับแต่ว่าโอ้สองชั้นสง่างามมากสวยงามน่าอยู่นะ
ครับผม
เป็นโสดใช่ไหมบ้านโสด
บ้านโสดครับบ้านโสด
บ้านโสดนะแต่คนล่ะ
แต่คนสละโสดไปหลายปีแล้วครับ
อ้าวนะครับมาดูเนี่ยบ้านเขาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอู่ด้วยอันนี้รถกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เช็คเช็คระบบท่อน้ำครับพอดีรถน้ำรั่ว
ปัญหา ไม่เกี่ยวอะไรรถทำไมต้องเกี่ยวกับท่อน้ำด้วย
อ้าวก็ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำตามระยะทางไงครับแล้วก็ทำให้
อ๋อแล้วก็น้ำมัน
ท่อมันเปื่อยมันกรอบ
ท่อเปื่อยเหรอ
ใช่ ท่อเหล็กก็เปื่อยครับเปื่อยเป็นสนิมเปื่อยแล้วก็รั่ว
โอ้เหล็กก็เปื่อยนะครับนี่คุณเห็นว่าเป็นรถอย่างนี้ระวังเรื่องท่อน้ำ
ครับ เนี่ยท่ อยางก็แข็งนะฮะแข็งนี่หมดอายุแล้วเนี่ยบีบ
ครับ อ๋อหมดอายุแล้ว
ถ้าบีบแล้วมันเนี่ยดังแปลกแปลกแปลกไปแล้วแก๊บแก๊บไปแล้ว
โอ้มันกรอบข้างในเลยฮะ
เสื่อมสภาพ
นี่หมดอายุแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนครับ
อนิจจาวัตสังขารา
โอ้ผมว่าเดี๋ยวจอง
แหมบวชมานานครับ
เมรุไว้ก่อนนะ
อันนี้เรื่องของท่อน้ำท่านผู้ชมนะครับก็ระวังไว้นะฮะสำหรับใช้รถใช้ถนนระวังแค่เรื่องท่อน้ำก็มีความสำคัญทำให้เครื่องพังได้นะครับอันนี้เก็บความรู้จากช่างนะฮะ
ครับ ใช่ครับ คัน คันนี้ผมไปลากมาจากหาดใหญ่ครับ
ไปลากมาใช้มือเปล่าๆลาก
สงสัยต้องหลายคนเหมือนลากพระมั้ง
เดี๋ยว เราต้องหันตามกล้องไปหน่อย
ครับครับ
อ้าวนะฮะอันนี้เรื่องของท่อน้ำมีปัญหานะครับก็ลามไปถึงเรื่องเครื่องด้วยมีจุดไหนอีกเดี๋ยวพาดูนะเสาอะไรครับดูเสาอะไรครับเนี่ยเสาอะไรฮะ
ครับ ใช่ นะฮะ เสาอ๋อเสาลิฟต์เสาลิฟต์จาน
อ๋อเหรอเสาลิฟต์เหรอ
ครับครับเสาลิฟต์ครับ
มาเด้อมาดูหน่อยโอ้ยอู่เราด้วยเดี๋ยวนี้ต้องใช้อย่างนี้ไม่ใช่ไปแม่แรงแล้วมุดเข้าไปอย่างนี้เหนื่อย
ใช่มันทำงานยากไม่สะดวก
มันต้อง ทำงานยากไม่สะดวกนะเดี๋ยว
มัน อันนี้คือเราได้ความรวดเร็วแล้วก็ความดูดีมีมาตรฐานด้วยครับในงานบริการ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเข้าอู่ไหนเห็น เสาอย่างนี้บอกโอ้โหนี่อู่นะทันสมัยเลยอู่ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเห็นลูกน้องกำลังมุดใช้ไม่แรงงานการ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่มันดู
จะ ขับเลย
มันดู
มันดูแล้ว
ไม่มาตรฐานด้วยไงครับการทำงานอ่ะใช่ครับ
ดูไม่มาตรฐานนะ นี่ก็เลยโชว์ให้เห็นได้หน่อยนึงนะเครื่องไม้เครื่องมือของเราด้านหลังข้างนู้นมีอะไรครับเนี่ย
ครับ อันนู้นก็เป็นพวก
ฝั่งนู้นรถเก๋งกับปิกอัพสองคันตามมาครับตามมาฮะ
อ่า ครับ
นี่ นะครับด้านนี้เป็นรถ
BM ก่อน BM ก่อน
BM นี่ รถ
BM คันนี้เข้ามา
B
service ก็ครับ
เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ตอนแรกมามีระบบไฟโชว์ครับไฟโชว์ไฟ
ปัญหา ไฟโชว์
ABS โชว์แล้วก็เร่งไม่ได้กระตุก
เตือนขึ้นมาว่า
ครับ ใช่มันเป็น alarm ขึ้น
alarm เตือนหน้าจอนะครับ
ที่หน้าจอครับขึ้นมาเต็มเลย ก็เลยแก้ไข เปลี่ยนเซนเซอร์ไอ้พวก ABS ไปแล้วก็จบครับ
อ๋อครับ ครับโอเคจบผ่านไป
ไอ้ตอนนี้ยังมีมันสั่นสั่นนิดหน่อยก็คือเดี๋ยวต้อง
มันหนาวเลยสิ
<laughs> ก็มีหัวเทียน
<laughs> เหรอ
แล้วก็ยาง ยางฝาวาล์ว
อ๋อนะฮะ
ก็เดี๋ยวสั่งอะไรอยู่ครับ
มันสั่นนี่ก็เกี่ยวกับหัวเทียนกัน
หัวเทียนหมดอายุครับผม
หมดอายุเหรอ อานิจจาวัตสังขารา
ทำการเปลี่ยน <laughs> หัวเทียนได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ
เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ตอนนี้รอยางฝาวาล์วอยู่
ยังอยู่ครับ
เพราะว่ายางฝาวาล์วรั่ว มัน ทำให้น้ำมันเครื่องครับลงไปในเบ้า
โอ้
หัวเทียน
ครับ
แล้วไฟ มันกระโดดออก
นั่นเห็นไหมเป็นสาเหตุเดียวเนี่ยมันต่อเนื่องลามไปหลายอาการเลยนะเรียกว่าไปทั้งเครื่องเลยก็
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ ครับ
ต้องอาศัยช่างแล้วครับนะที่มาแนะนำกันนะฮะ
นี่ ลูก ลูกค้าก็เข้ามา <laughs>
ครับผมลูกค้าเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ
รับ service อีกแล้ว
มาคันนี้เป็นไรครับเนี่ย
เอากันนี้รถผม
อ๋อแล้วคุณไม่เป็นไรนะรถช่างไม่เป็นไรสวัสดีครับเฮีย ใช้บริการนะครับ เอ้าคันนี้ เป็นไรครับเนี่ย
คันนี้ก็เข้ามาทำการตรวจเช็คตามระยะทั่วไปครับปกติก็
อ๋อเช็คตรวจเช็คตอนนี้เป็น
เนี่ยก็มีใส่น้ำยาล้างหัวฉีด สารเคลือบเครื่องยนต์เคลือบเกียร์ออโต้เคลือบบ่าวาล์วอะไรนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นการปกป้องและยืดอายุการใช้งาน
ใช่เพราะรถใช้งานมา
เป็นผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับรถก็ใช้งานมา200,000กว่ากิโลแล้ว
นะฮะ 200,000 กว่าโล
ก็ต้องบำรุงหน่อยครับเหมือนผู้เฒ่าต้องโดบต้อง
<laughs> ไข่เท่าชี้ให้ดี
กินยาดองนะ
ชี้ให้ดีไข่เท่าชี้ให้ดีไม่เกี่ยว
ต้องอาศัย จิบยาดองหน่อยครับ
จริงนะ มีทุกอย่าง โอ้นะครับ
ครับผม
นะฮะเอ้านะครับ
อันนี้กำลัง หม้อแบตเตอรี่ก็มีบริการพร้อม
แบตเตอรี่กับบริการนะฮะ
ก็ผมก็ปกติก็มีบริการทั้งหมด
ทั้งหมด
เกือบเกือบเกือบทั้งคันรถอะครับตั้งแต่ช่วงบนช่วงล่างไฟฟ้าแอร์
อ๋อ ก็เรียกว่า one stop service มาที่เดียวใช้ได้หมดเลยล้างรถด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม รถตอนนี้ไม่
ต
ตอนนี้เลิกไปแล้ว
อนนี้
เพราะไม่ไอ
ไม่ ค่อยสะดวกเพราะว่า
สถานที่มันน้อย
ต้องซ่อมนะครับ
ครับผม
นะฮะโอ้นี่นะครับ
ด้านในก็พวกของเหลว
ของเหลวเป็น
มีครบทุกระบบครับตั้งแต่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ครับ ครับผม
ออโต้ธรรมดา มีทุกเบอร์ครับ
อ๋อ ครับก็เป็น
เฟืองท้าย
ครับ น้ำมัน
น้ำยาหม้อน้ำมีรองรับรถทุกรุ่น
ครับ
ทุกยี่ห้อครับที่ผม
นะครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับนี่นะฮะ
มีหมด ครับ
น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับสำหรับเครื่องดีเซล
ครับ ใช่
นะครับสารเคลือบ
อันนี้ก็สมัยอันนี้ รุ่นแรกรุ่นแรกครับรุ่นแรกใครทันบ้าง
อ๋อรุ่นแรก
ไม่รู้ <laughs> แต่ผมรุ่นแรก
เนี่ยชม รมช่างเพื่อคุณ
<laughs> ครับครับใช่ผมรุ่นแรกเลย
รุ่นแรก นะแหมนี่มาก็โอ้รู้สึกว่ามาเจอแต่รุ่นเก่าเก่ากึกเลยก็แจ้งให้ท่านได้ทราบกัน
รุ่นเก่าๆเนี่ยใช่ใช่
นะรุ่นวัดระฆัง
ก็มีครบหมดครับหัวเทียนทุกเบอร์
ครับ
ฝ้าเบรกทุกรุ่นมีหมด
ครับ
ใบปัดน้ำฝนอะไรก็มีหมดครับมา
มีที่ปัดน้ำฝนด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนี่นะครับ
ใช่ครับมันเป็นงาน
มีครบเลย นะฮะ
เล็กๆน้อยๆแต่ที่เราต้องบริการ
ครับ
ครับ
ที่ปัดน้ำฝน
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าบางทีพอถึงหน้าฝนนี่นะ หรือว่าตากแดดกันนานๆเนี่ยก็ทำให้ยางมันหมดสภาพ
ครับครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็เวลาปัดแล้วมันก็จะเป็นรอยเป็นทางปื้นไปปื้นมาไม่ค่อยสะอาดแล้วเรามองไม่ชัดเพราะนั้นที่ยางปัดน้ำฝนเนี่ยอันไม่กี่ตังค์
ครับ ภาค ภาค
ถึงเวลาควรจะเปลี่ยนบางทีเราตากแดดนานๆในยางมันก็เสื่อมสภาพมันแตกรายงา
ครับ ภาค ภาคใต้ขายดีเพราะว่าฝนตกเยอะ
ครับ ฝนต กบ่อยนะฮะ
นี่ก็มีซ่อมเรือนไม้ด้วยอ่า
อ๋อ
เรือนไม้วีโก้ดีแม็กอะไรผมก็ซ่อมอยู่ครับ
เรือนไม้ โอ้นี่นะครับเป็นเรือนไม้
นั่นวีโก้เพิ่งซ่อมเสร็จครับเดี๋ยวรอลูกค้ามาใส่
นะครับนี่
อาการตีเบลกับพิษอาการยอดฮิต
ปรับด้วยนะเอาใครเรือนไม้มีปัญหาอะไรยังไงเข็มไม่บอก
แล้วก็เครื่อง สแกนเนอร์ก็
ครับ
มีครบครัน
อ๋อนี่นะเครื่องสแกนเนอร์สำหรับ
ครับ
ครึ่งแสนหน่อยๆเกือบครึ่งแสน
เกือบครึ่งแสน
เกือบครึ่งแสนครับ
แสน
แต่ว่าทำรายได้ไปหลายแสนแล้ว
โอ้ทำรายได้หลายแสนนะอ้าวแหมสุดยอดเลยนะครับสำหรับ ช่างเดียนะครับ
ครับ
ก็ นะเป็น สมาชิกของชมรมรวมช่าง
ครับผม
นะก็อยู่ในเครือข่ายของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับมีอะไรจะฝากสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะในช่วง ตอนนี้ก็เรียกว่า
ช่วงนี้
กุมภาเดือนแห่งความรักจะเข้าเดือน
ช่วงนี้เข้าหน้าร้อน
จะเข้าหน้าร้อนแล้วจะเข้าเดือนของเกษตรกรคือเดือนมีนา
ครับ
มีไร่นะ
ก็เดี๋ยวก็เก็บข้าวแล้ว
เก่งอะไร
ฤดูนี้เกี่ยว
เดือนมีนาแล้วก็เดือนอะไรนะ
ข้าว มีนาเมษาครับสงกรานต์อีก
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ไม่รู้ปีนี้ได้เล่นน้ำหรือเปล่า
ก็
สงกรานต์
ไม่ยากเลยคลองอยู่หลัง
นี่ผมรอเล่นสาดน้ำอยู่ริมถนนมาปีนึงแล้วนะ
อู่เราเนี่ย นะ อะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกให้คนแถวนี้นะอ้าวมีอะไรฝากกับ
ก็
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใช้รถใช้ถนนกัน
ครับ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากสักเรื่องแล้วกันเรื่อง เหมือนคันนาวาร่า
ว่า
เรื่องระบบน้ำครับสำคัญ
ระบบ
ต้องดูแลครับ
ครับ
น้ำยาหม้อน้ำต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ
ตามระยะ
แล้วก็เพื่อ
มันตรวจดูด้วย
ใช่เพื่อจะรักษาระบบให้สมบูรณ์อยู่ตลอดคือท่อน้ำมันจะไม่ขึ้นสนิม
ครับ
ท่อน้ำมันจะไม่กรอบไม่แตกไม่ไปเสียกลางทางกินข้าวลิงข้างทางอะไรนะ
ไม่รั่วไม่ซึมไม่ทำให้เครื่องร้อน
ใช่ครับแล้วก็ วาล์วน้ำก็เปลี่ยนอายุมันก็ราวๆ
ครับ
แสนกิโลก็เปลี่ยนได้แล้วครับ
ครับวาล์วน้ำเป็นตะกอนเป็นตะกันอะไรต่างๆนะฮะ
วาล์วน้ำอะครับ ใช่ครับแล้วก็
นะ
คือมันสำคัญไงถ้าเกิดน้ำแห้งเนี่ย
น้ำแห้ง เราก็ไปหาจับปลากัน
ซ่อม <laughs> ใช่ เราหาไอ้ปั๊มไดโว่มา
อ๋อเหรอ อ๋อได้ว่าดูทั้งปลาทั้งน้ำเลยเหรอโอ้
โอ้ยก็ไปเรื่อยครับก็
เข้าใจ
ผมเจอเยอะ ผมเปิดอู่อยู่เนี่ยกับเคสที่ว่าน้ำแห้งแล้วทำให้ฝาสูบโก่ง
ครับ ครับ
ซ่อมทีละเป็นหมื่นนะครับ
โอ้เป็นหมื่น
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่าไปตามรุ่นรถครับผม
ครับ อย่าปล่อยให้น้ำแห้ง
แค่เพียงคุณ ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ ตามระยะก็ประมาณ700-800 1,000อะไร ก็ตามรุ่นรถ
แล้วถ้าเครื่องไม่ร้อนนี่แอร์มันเย็นสบายนะแต่ถ้าเครื่องร้อนนี่โอ้โหแอร์ก็ร้อนตามนะเรื่องจริงแล้วเราขับยิ่งอารมณ์หงุดหงิดใหญ่เลย
ใช่ครับ ยิ่งพวก เหมือนพวกดีแม็กอะไรเนี่ยถ้าเกิดความร้อนขึ้นอ่ะ
ครับ
มันจะตัดระบบแอร์
ครับผม
ก็คือสังเกตง่ายๆเลยถ้าเราขับรถอยู่น่ะถ้าเกิด
ใช่
แอร์ไม่ทำงานเลยนะก็
ครับ
ตาก็ดูเกจวัดความร้อน
โอ้ความ
สักหน่อยแล้วกันเผื่อความร้อนมันขึ้น
ร้อนขึ้น นะครับก็เป็นวิทยาทานสำหรับช่างเดียนะฮะที่มอบให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะฮะมีปัญหาเรื่องรถเรื่อง
ครับ
การขับขี่อะไรต่ออะไรเรื่องเครื่องยนต์เรื่องรถของท่านนะครับนะทั้งเครื่องยนต์ทั้งแอร์ทั้งช่วงล่างทั้งเบรกทั้งคลัตช์อะไรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีปัญหาอยากดูแลรักษาบำรุงให้มีอายุยืนยาวการใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาก็แวะมาปรึกษาช่างเดียได้อยู่ถนนสาย
สายนี้สงขลาจะนะครับไม่เรียกสงขลาจะนะครับ
สงขลาจะนะนะครับนะฮะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ
0873997881 ครับผม
881 งวดหน้านะฮะ
<laughs> ออกหลายกว่าแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้ซื้อ
เอามีเฟซมีไลน์นะครับติดตามกันได้แล้วก็ในกลุ่มในชมรมของเราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างเดียนะครับแล้วก็สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะวันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับผมชาราศีกันพิธีกรนะฮะอาศัยตามไปกินด้วยกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
<laughs> คืนนี้จะไปกินไหนดี
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวแล้วแต่เจ้าภาพครับแล้วแต่เวรกรรม
หาดใหญ่ <laughs> ครับ
<laughs> วันนี้ลาท่านไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับผม